ซุปหน่อไม้ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ
ทำไม
ซุปหน่อไม้ครับร้อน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  กฐินครับผมกฐินวัดเกตุม กฐินครับ
เขาไม่
เมนูเมนู
เขาประชุมหรือเปล่า
ซุปหน่อไม้
น่าจะประชุมมั้ง
ซุปหน่อไม้โอ้โหน่าทานมากๆเลย
น่าจะไม่มาพี่เพราะว่าเขาเขาประชุมหรือเปล่าไม่
ซุปหน่อไม้เหรอ
ทานกันเลยจ้ะ
ไม่แน่ใจ
ปลาเป็นปลาเลยไก่เป็นไก่เลย
จะเสียดายน้องไก่ไม่มา
หวานหวานน้องไก่ไปมา
น้องไก่ไม่มา
นี่ อ๋อติดประชุมอยู่นะ อ๋อ
บอกแล้วว่า
เป็นไงพี่หนึ่งวันนี้
รสชาติเข้มข้น
ร้านป้ามนเป็นไง
รสชาติสุดยอด
อันไหนที่แบบประทับใจเลยที่แบบต้องมาแล้วต้องสั่ง
ทุกอย่างครับ
นี่ครับบิ๊กแอดครับ
ครับขอบคุณครับมีอะไรบ้างครับเช่นเช่น
มีครับ
ส้มตำไทยสามรส
ส้มตำไทยสามรส
อืม แล้วก็ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
ไก่ย่าง
ไก่ย่างไก่ย่างทำย่างเหมือนสเต็กกันนะ
อ่าแห้งๆ
อ่า
จ้าจ้า
แล้วอะไรอีกที่มาถึงต้องสั่งเลย
มาถึงต้องสั่งเลยเหรอ
มันใช่ไหมมันไหมมีมันไหม
มีครับมันง่วงมันง่วงไม่ใช่มันไม่ไม่ไม่ใช่มันม่วงนะมันง่วง <laughs> กินแล้วง่วง
เอ้าอย่าลืมที่ที่ที่เหมือนมาทะเลเพราะว่ามีอะไร ปลาทู
อันนี้แม่กอง
แม่กองนะ
งอหน้าหักคอ
<laughs>
แม่กองหักอันนี้หักคอ
โอเคครับ ครับ มาอีกแล้วครับร้านป้ามนคนดังลาดพร้าวแปดสิบเจ็ด อร่อยแน่นอน
พี่หนึ่งมาทานได้เลยพี่หนึ่ง
ฟูฟูครับ
เจ้าหน้าที่
นี่ครับ น้ำตกต้องแบบนี้ครับ ไฟฟูฟูอย่างนี้ครับ แจ๋วเลย นี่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  น้ำตกน้ำตกเอาไปฝากคุณภรรยา นี่ครับ เสร็จแล้ว ตีไฟเรียบร้อย
แล้วแล้วพอล้างพวกตักอะไรมามากินนั่นก็ กินถุงพลาสติกอะไรเข้าไป
ติก
อ้าว
ขวดน้ำ
ไก่
ไม่รู้รสชาติเป็นยังไง
อ่านี่
ใส่ใจลงไปไม่ยึดติดอยู่กับรสชาติไม่ได้
อ่าแนะนำนะครับร้านนี้กันเอง
อันนี้อะไรเมนูพิเศษเหรอเนี่ย
เมนูพิเศษ
อ่า
กินคน
คนดังใจดีร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อยครับนี่พิเศษเลยครับ
มัน มันต้มมัน
อร่อยจริงๆครับ
ไอ้นี่ไล่แซงมา
เจเจหมด
ความอร่อย
ซุปหน่อไม้ครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ
ใหม่หมด
ซุปหน่อไม้ครับร้อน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 
อ้าว
เป็นไงพี่หนึ่งวันนี้
รสชาติเข้มข้น
ร้านป้ามนเป็นไง
รสชาติสุดยอด
อันไหนที่แบบประทับใจเลยที่แบบต้องมาแล้วต้องสั่ง
ทุกอย่างครับ
นี่ครับบิ๊กแอดครับ
ครับขอบคุณครับมีอะไรบ้างครับเช่นเช่น
มีครับ
ส้มตำไทยสามรส
ส้มตำไทยสามรส
อืม แล้วก็ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
ไก่ย่าง
ไก่ย่างไก่ย่างทำย่างเหมือนสเต็กกันเหรอ
อ่าแห้งๆ
อ่า
จ้าจ้า จ้า จ้า
แล้วอะไรอีกที่มาถึงต้องสั่งเลย
นี่ครับมันง่วงมันง่วง ไม่ใช่
มันม่วง
ไม่ไม่ไม่ใช่มันม่วงนะมันง่วง
มันม่วง
<laughs> กินแล้วง่วง
<laughs>